กราบสวัสดีครับผมหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดหวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเรามาดูเลขเด่นเลขเด็ดหวยลาวของเจนุกบารมีมหาเฮงประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมกันครับ เลขเน้นๆนะครับสามตัวครับ สี่ ห้า หก ห้า สี่ หก เก้า หนึ่ง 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 เก้า ครับผมทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยลาวพัฒนากันทั่วหน้าเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ